โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือสถานการณ์โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง มีแนวโน้มสูงขึ้น เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ และเป็นสาเหตุสำคัญของการใช้ชีวิต การกิน การนอน ความพิการ และการเสียชีวิตก่อนวัย ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วย ครอบครัว ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ อันจะยังก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจ สมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี หรือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่น หวาน มัน เค็ม ซึ่งเป็นต้นเหตุที่จะนำพาไปสู่โรคไต เกิดภาวะแทรกซ้อนจากไตวาย อันตรายร้ายแรงถึงชีวิตจึงร่วมกันจัดเวทีโครงการอบรมและพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพ เครือข่ายภาคประชาชน เพื่อการพัฒนารูปแบบการจัดการสร้างเสริมสุขภาพ ระดับปฐมภูมิอย่างมีส่วนร่วม จำนวน สี่ เวที ประกอบด้วย ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่น ภาคกลางที่จังหวัดนครนายก ภาคตะวันออกที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยได้รับความร่วมมือเข้าร่วมเวที จากสปสช สช สสจ สสอ อบต รพสต กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม และผู้นำชุมชนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์กร สามร้อยสิบสอง คน ซึ่งเป็นความหลากหลายขององค์กร หน่วยงาน และคนในพื้นที่ที่จะบูรณาการ การทำงานร่วมกันจากการเริ่มต้นในการระดมทุนในท้องถิ่น ซึ่งประกอบด้วย คน ความรู้ ภูมิปัญญา ทุนทางวัฒนธรรม เทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อหนุนเสริมให้บุคคลที่ถือว่าเป็นทุนศักยภาพ ให้มีบทบาท มีการถ่ายทอดการเรียนรู้ ความรอบรู้ด้านสุขภาพ พฤติกรรมสุขภาพ กิจกรรมทางกาย การดูแลตนเอง และสิทธิการรักษาโดยผ่านศูนย์การเรียนรู้ด้านสุขภาพในชุมชน หนุนเสริมให้ประชาชนทุกหมู่บ้านเข้ามามีส่วนร่วมเป็นตัวเชื่อมกับกิจกรรมการพัฒนาชุมชนด้านสุขภาพเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของการเฝ้าระวังลดพฤติกรรมปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะก่อเกิดโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ และหลอดเลือด จากการจัดเวทีทั้งสี่ภูมิภาคสามารถคัดกรองพื้นที่ที่มีความพร้อมจำนวน ยี่สิบเก้า พื้นที่จาก สี่ ภูมิภาคที่จะร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนารูปแบบการจัดการสร้างเสริมสุขภาพระดับประถมภูมิอย่างมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นจริงเป็นไปตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของโครงการ
โครงการโครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการที่อบรมพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อการพัฒนารูปแบบการจัดบริการสร้างเสริมสุขภาพระดับปฐมภูมิอย่างมีส่วนร่วมเนาะก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับคือประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือหนึ่งเราต้องการสร้างแกนนำในพื้นที่เพื่อให้มีองค์ความรู้นะครับ อันที่สองก็คือเพื่อพัฒนาพื้นที่ที่เป็นต้นแบบอของระบบสุขภาพจริงๆนะครับ อันที่สามก็คือเพื่อพัฒนาข้อเสนอในเชิงนโยบาย ประเด็นที่สี่ก็คือว่าโครงการนี้เราต้องการทำเพื่อสื่อสารให้สังคมรู้ว่า อยากให้คนที่อยู่ในสังคมนะครับ เข้ามามีส่วนร่วม กับหน่วยบริการระดับปฐมภูมิ ในตัวโครงการนี้เราคาดหวังไว้ว่าคือหนึ่งเนี่ยอยากให้เกิดแกนนำในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ในการทำงานหรือการขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยบริการด้านสุขภาพเนี่ยให้เกิดขึ้นอย่างได้แท้จริง ประเด็นที่สองก็คือเกิด เครือข่ายภาคประชาชนที่มีความรู้ความเข้าใจ และก็ร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานพัฒนารูปแบบการจัดบริการสร้างเสริมสุขภาพระดับปฐมภูมิอย่างมีส่วนร่วมนะครับ อันที่สามเนี่ยคือเกิดต้นแบบในการให้บริการที่ระดับปฐมภูมิเนี่ย ก็คืออยากให้การทำงานร่วมกันโดยใช้ ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการร่วมกันบูรณาการจัดการด้านสุขภาพในระดับชุมชนครับ
ฐานะสสสนะคะเราก็อยากเห็น เรื่องของสุขภาพของคนไทยทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพนะคะถามว่าในอนาคตเนี่ยระบบสุขภาพของไทยจะเป็นอย่างไรเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าโลกทั้งโลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะคะเนี่ยในอนาคตเรื่องของการสื่อสารด้านสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ทำยังไงประชาชนจะมีที่พึ่งในเรื่องของการที่จะรับรู้ข่าวสารสุขภาพสามารถวิเคราะห์กลั่นกรองแล้วก็ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องทั้งเรื่องของเรื่องของบุหรี่เรื่องของเหล้านะคะเรื่องอาหารการออกกำลังกายมีกิจกรรมทางกายเหมาะสมเรื่องของสุขภาพจิตนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ประชาชนจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็การดูแลตัวเองนะเครือข่ายภาคประชาชนก็จะเห็นเช่นเดียวกันว่า ประชาชนเรามีศักยภาพมากมายค่ะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนลุกขึ้นมาดูแลกันเองจัดการกันเองตั้งเครือข่ายกันเองมากมายนี่ก็จะเป็นแนวโน้มอนาคตขึ้นไปด้วยเช่นกันซึ่งอาจจะเป็นการรวมตัวแบบ virtual ก็ได้ในการรวมตัวแบบ Metaverse ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมาเต้นแอโรบิกกันบ้านใครบ้านมันแต่อยู่ใน Metaverse เดียวกันก็ได้นะคะการพัฒนาเครือข่ายการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากมายเลยค่ะระบบสุขภาพต่อไปซึ่งตอนนี้สสสเองเราก็พยายามที่จะหนุนเสริมค่ะให้ภาคส่วนต่างๆทั้งรัฐเอกชนแม้แต่ภาคประชาสังคมเนี่ยสามารถที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆมีรูปแบบการทำงานใหม่ๆการพัฒนาเครือข่ายการทำงานร่วมกันแบบใหม่ๆนะคะซึ่งจะเป็น นำสู่เทรนด์อนาคตในการดูแลสุขภาพนะคะอันนี้ก็ต้องต้องมาช่วยกันค่ะคิดว่าโลกเราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายระลอกตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโลกที่จะต้องนำไปสู่โลกยุคใหม่อย่างแท้จริงค่ะซึ่งสสสก็ยินดีสนับสนุนเครือข่ายภาคีที่จะมาทำงานร่วมกันอย่างมั่นคงต่อไปค่ะ
การยกระดับองค์ความรู้สู่งานวิจัยชุมชนด้านสุขภาพและการสื่อสารผ่านเทคโนโลยีขยายต่อถึงครอบครัวชุมชนสังคมและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเป็นบ่อกเกิดแห่งพลังในการขับเคลื่อนเป็นนโยบายชุมชนด้านสุขภาพสู่การพึ่งพาตนเองและเชื่อมโยงสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการจัดทำแผนขับเคลื่อนด้านสุขภาพกับบทบาทเข้าไปมีส่วนร่วมบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ให้สอดคล้องกับบริบทหรือปัญหาของพื้นที่เกิดความมั่นใจของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกกลุ่มวัยอย่างยั่งยืนอันจะนำไปสู่การสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนที่สมบูรณ์ทั้งทางกายใจ ปัญญาสังคมที่จะเชื่อมโยงการทำงานร่วมกับหน่วยบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิเป็นองค์รวมอย่างสมดุลตลอดไป